ปิดท้ายกันที่เรื่องราวของกลุ่มรัฐอิสลามหรือว่ากลุ่ม ไอเอส กันหน่อยนะคะ ล่าสุดเขามีการนำเทคโนโลยีนำโดรนขนาดเล็กมาใช้ในการโจมตีกองกำลังอิรักในเมืองโมซุลด้วย เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะคะว่าเขานำมาใช้ยังไงค่ะพันเอกบรัสเซเวียซึ่งเป็นผู้บัญชาการหน่วยแนะนำและช่วยเหลือของสหรัฐในอิรักเปิดเผยเมื่อวานนี้ค่ะบอกว่านักรบของ ไอเอส ติดระเบิดขนาดเล็กเอาไว้ในโดรนที่พยายามที่จะเข้าไปสังหารกองกำลังท้องถิ่นในภารกิจยึดคืนเมืองโมซุลซึ่งถือว่าเป็นฐานที่มั่นสุดท้ายของกลุ่ม ไอเอส แล้วทางด้านพันเอกซีเวียเล่านะคะบอกว่า ไอเอส ใช้โดรนที่มีระเบิดขนาดเล็กปล่อยลงมาสู่กองกำลังท้องถิ่นซึ่งเป็นการสังหารในรูปแบบที่ไม่เจาะจงเหยื่อค่ะโดยตอนนี้ ไอเอส หันมาใช้โดรนขนาดเล็กทิ้งระเบิดแล้วทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็ใช้โดรนเฉพาะในภารกิจลาดตระเวนเท่านั้นแต่ถึงแม้ว่า ไอเอส จะใช้โดรนในการโจมตีค่ะแต่ว่าทางฝั่งของกองกำลังท้องถิ่นที่สหรัฐสนับสนุนก็สามารถยิงโดรนของ ไอเอส ได้หลายลำเลยทำให้แผนการสังหารของ ไอเอส ก็ไม่สำเร็จเท่าที่ควรนะคะ โฆษกของกองกำลังพิเศษที่เป็นหัวหอกภารกิจต่อสู้กับ ไอเอส ก็เล่าค่ะบอกว่ากองกำลังของอิรักสามารถเข้าไปยึดคืนฝั่งตะวันออกของโมซุลจากกลุ่ม ไอเอส ได้อย่างน้อยตอนนี้ 80% แล้วแต่ว่าก็ยังคงต้องมีการต่อสู้กันอีกหลายครั้งเพื่อที่จะยึดคืนฝั่งตะวันตกกลับมาให้ได้ค่ะ ตอนนี้ก็มีข้อมูลบอกมานะคะว่ากลุ่ม ไอเอส ก็เริ่มเสื่อมกำลังในหลายๆพื้นที่ของอิรักแล้วด้วยค่ะ